สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ นครนอนเล่นนะครับ เป็นห้องพักนะครับ แล้วก็มีสวนน้ำด้วยนะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ บรรยากาศภายในสวนน้ำนะครับ เครื่องเล่นมากมาย มีอาหารเครื่องดื่มให้บริการด้วยนะครับ คนที่ไม่ได้เข้าพักที่นี่ก็สามารถมาใช้สวนน้ำได้นะครับ มีค่าบริการ ชื่อที่พักนะครับ นครนอนเล่น อยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะครับห้องพักจะเป็นแบบนี้นะครับ